โอเคก็สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ โอเค เอ่อ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ ในซีรีส์เอาชีวิตรอดหรือว่า Survival นะครับผมก็ โอเค ในคลิปนี้ผมจะมาทำอะไรในเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำฟาร์มอ้อยนะครับผมก็ถามว่าจำได้ไหมก็จำไม่ได้หรอกนะครับ ก็เออถ้าจำไม่ได้เราก็ไปดูตัวอย่างไปอีกทีนะครับผมก็โอเค ของคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าครบหรือไม่ครบ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ โอเค แต่ว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนะครับเอาบล็อกมาก่อนนะครับเอาบล็อกมาแล้วก็เอ่อนับเอ่อบล็อกอันนี้ก็จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้เลยนะครับผมก็แล้วแต่เรานะครับผมก็เอ่อผมจะสร้างมา จากตรงนี้แล้วกันนะครับผมก็นับไปแปดบล็อกนะครับเอ่อตรงนี้ดีไหมวะ ตรงนี้แหละครับ โอเคเอ่อนับไปนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกคือจริงๆเราก็ทุบก็ได้นะครับ ก็ไม่อยากให้มันชิดมากนะครับผมก็เออเออทำแล้วก็ทุบไม่ได้นะครับโอเคนับใหม่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ก็เว้นตรงนี้หนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกนะครับผมก็นับไปอีกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับให้เราเออเอามันไม่ใช่แปดเดี๋ยวมันต้องเก้านะครับ จริงๆแล้วมันต้องเก้านะครับ เพราะว่ามันต้องเพิ่มตรงนี้อีกหนึ่งนะครับแล้วก็ยาวมาหนึ่งสองประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็ทำแบบเดิมมาฝั่งนี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ยาวมาเลยนะครับผมยาวมาเลยเออยาวมายาวมา เอ่ออันนี้ไม่น่าใช่นะครับก็ก็ขออภัยนะครับผมก็ เออนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนนะครับ ก็เลยจะเพ้อเจ้อนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยอะไรขนาดนั้น ตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ยก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรเพราะว่าก็ไม่ค่อยว่างนะครับ เดี๋ยวเอาของมาใส่ในตัวหมดเลยดีกว่านะครับผมก็ ทุบไปเลยดีกว่านะครับผมก็มันจะง่ายดีนะครับ โอเค ของก็ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้เราจะเว้นมาทำไมก็ไม่รู้ก็เว้นเว้นไปเถอะนะครับผม เสร็จแล้วอย่างต่อไปเราจะมาทำอะไรครับ เออ เออเราต้องทำอะไรอ่ะ เออปูอีกบล็อกหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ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  ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับทุกคนครับก็เมื่อกี้ข่าวสารหรือว่าเอ่ออะไรเนี่ยมันผิดพลาดนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเราไม่ต้องปูก็ได้นะครับ ปูแค่นี้พอนะครับผมก็เอ่อทุบไปเลยนะครับผมทุบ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 ไปเลยนะครับเอ่อมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่แล้วก็เอ่อตรงกลางนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจุด mark นะครับก็ mark เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วอย่างต่อไปก็คือเอาบล็อกเนี่ยครับทรายหรือว่าบล็อกดินก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะเอาเป็นบล็อกทรายนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ่อวางจุด mark ไว้เลยก็ได้นะครับ อืมไม่วางก็ได้แล้วแต่นะครับก็ผมก็จะเลือกที่จะวางนะครับ เพราะว่าเอ่อไม่รู้ว่าทำไมนะครับ แต่ก็เลือกที่จะวางนะครับ อย่างต่อไปนะครับก็เอ่อให้เราเอาเอ่อ piston เนี่ยก็มาตั้งตรงนี้นะครับปึ๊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 บโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ให้เราเอ่อวางเอ่อบล็อกเนี้ยนะครับบล็อกเอ่ออะไรก็ได้นะครับ วางตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็เอ่อประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางไปตรงนี้นะครับ ผมก็วางไปเอ่อเออไม่ใช่ตรงนี้ไม่ต้องโอเคประมาณนี้นะครับผมก็วางไปเลยวางไปเลยวางไปเลยนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุด mark นะครับ เราจะเอ่อเอ่อวางไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ ก็เอ่อผมเลือกที่จะปิดแล้วกันนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเออเดี๋ยวขอเติมเติมต่อทุยอะไรเนี่ย เติมตรงนี้แป๊บนึงเออนิดนึงแล้วก็ทุบตรงนี้เอ่อเอาที่ขุดดีกว่านะครับโอเคขุดมันไม่ใช่ตรงนี้ดิอะไรเนี่ยทุบเอ่อขอบล็อกโอเคแล้วก็ทุบไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุด mark ของเราก็ทุบไปเลยนะครับ ให้มันตรงกลางนี้มันโหว่อย่างนี้นะครับ เป็นรูโหว่อย่างนี้นะครับผมแต่เราก็ทุบไปเลยนะครับประมาณนี้เนาะแล้วนะครับผมก็เราจะตั้งเอ่ออะไรก็ยังไม่รู้นะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นรูโหว่อย่างนี้ก่อนนะครับผมอย่างต่อไปนะครับ เราให้เรามาตรงนี้นะครับผมเอ่อมาทำไมนะครับ นั่นสินะมาทำไมเออเออเดี๋ยวขอเข้าไปแป๊บนึงเอ่อแล้วก็เอ่อเอ่อเราเอาเป็นส่วนของ observer นะครับ ให้มันหันหน้าไปฝั่งนู้นนะครับ ให้มันเอาหน้ามันเนี่ยหันไปฝั่งนู้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็เอาเป็น redstone นะครับ ก็ตั้งตั้งไปประมาณนี้นะครับผมก็ตั้งไปตั้งไปตั้งตั้งไป แล้วก็เอ่อจุด mark อยู่ตรงไหน จุด mark อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เราก็เว้นอ่าตรงนี้นะครับผมแล้วก็โอเคทำไปทำไปนะครับ เอาเป็นว่าเอ่อใครเห็นผมทำยังไงเออเออไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับโอ้ มันมันมันเลยไปนิดนึงนะครับ ก็มืดแล้วอ่ะเนี้ย โอเค ส่วนตรงนี้นะครับที่มันเป็นเอ่อจุด mark เนี่ยนะครับ โอ้โห รถผ่านไม่รู้ว่าจะเข้าไมค์ไหมนะครับ ก็ถ้าเข้าไมค์ก็ขออภัยนะครับผมก็โอเค ตรงนี้ตทุยตรงนี้เป็น red เอ่อ redstone เอ่อ repeater นะครับ ก็วางตรงนี้ไปนะครับ ย้ำว่าให้ทำตามผมเลยนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับ ให้มันหันไปฝั่งนู้นหรือว่าเอ่อห้ามห้ามให้มันหันไปฝั่งนู้นนะครับ ต้องเอ่อหันไปฝั่งนู้นแค่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนู้นแค่ฝั่งเดียวโอเคเอ่ออันนี้มันมันเอ่อช่างมันเถอะนะครับ มันมันบั๊กอะโอเคโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็ปิดไปได้เลยนะครับ อย่างเอ่อปิด ปิดไปได้เลยนะครับ แต่ว่าเอ่อผมเริ่มบอกไปนะครับ ให้เราวางเอ่อ copper ก่อนนะครับ ก็วางเอ่ออย่างนี้นะครับผมโอเค วางอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาอันนี้นะครับปุ๊บเข้ามาอย่างนี้โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ไปนอนแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เอ่ออย่างต่อไปนะครับ ก็ผมพูดผิดไปนิดนึงนะครับ เมื่อกี้เอ่อส่วนของตรงนี้นะครับ ให้เราทุบไปนะครับ คือจริงๆเนี่ยมันก็ถูกแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเอ่อตั้งเป็นบล็อกก็ได้หรือว่าเอ่อมันตั้งเป็นบล็อกได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมไปดูเขาทำมาแล้วนะครับ ก็เขาให้เอ่อวางบันไดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าส่วนของบล็อกเนี่ยจะทำได้ไหมนะครับ ก็โอเค ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็วางกระจกครับผมวางกระจกตรงนี้เลยนะ วางกระจกตรงนี้หนึ่งสองปึ๊บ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 วางไปเลยนะครับ วางไปเลย วางไปเลยนะครับ เอ่อเอ่อตรงนี้นะครับเป็นส่วนของเอ่อประตูนะครับ เราจะวางประตูไปนะครับ ตรงนี้นะ ก็เว้นไว้ตรงนั้นพอแล้วนะครับ ผมก็วางไปเลยนะครับ ต่อไป เออนะครับ ผมก็ช่วงหลังๆเนี่ย ผมก็จะไม่ค่อยทำแบบว่าสไตล์แบบ survival เท่าไหร่นะครับ ช่วงหลังๆก็จะทำแบบว่าฟาร์มซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เพราะว่าเออคือมันยังไงอ่ะ มันพูดยากนะครับ ก็โอเค เอ่อดูดูไปเถอะนะครับผมเออดูดูไปเถอะเออก็เอ่อทำไงต่อ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เออเอาเป็นว่าบล็อกเนี่ยจะพอไหมก่อนนะครับ ถ้าไม่พอ เออเราต้องคัดไปอีก โอ้ย เออเอออย่างต่อไปนะครับ ก็ให้เอาบล็อกเออปิดไปเลยนะครับ ผมเอาบล็อกปิดไปเลยเนาะปึ๊บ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  เอ่อ ตรงนี้ก็เราก็จะประหยัดบล็อกให้มากที่สุด ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าบล็อกเราก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็โอเค เราจะประหยัดบล็อกให้มากที่สุดนะครับผม คือบางคนผมกลัวว่าบางคนคอมเมนต์ว่าทำไมผมขุดอะไรเยอะแล้ว เอ่อ pickaxe มันไม่ลดลงแบบ เอ่อ pickaxe แล้วก็ shovel นะครับ ก็ pickaxe เนี่ยมันมี mending แล้วก็ unbreaking อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยจะไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไอ้ shovel เนี่ยผมก็ เอ่อ ไป craft ใหม่แล้วก็ไปเคาะเคาะอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เออนั่นแหละนะครับ ก็ต่อไปต่อไปนะครับผมต่อไปต่อไปเลยต่อไปเลย โอ๊ย โอ๊ยชอบตกจริงๆเลย ปึ๊บปึ๊บต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเลย แล้วก็ต่อไปอีกนะครับ ต่อไปอีกบล็อกไม่น่าพอโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอคาดไปตอนที่เอ่อเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ใช่นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอคาดไปตอนที่เอ่อวางบล็อกเสร็จแล้วก็แล้วกันนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็อย่างต่อไปนะครับ ก็ผมไปเอาบล็อกมาสามชุดแล้วนะครับ โอเค อย่างต่อไปเราก็จะปิดบล็อกแล้วนะครับ ผมก็บอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละ เออ บอกตั้งแต่ตอนแรก เขาบอกว่าผมบอกว่าตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ ผมก็โอเค เอ่อ ปิดไปอย่างนี้ครับ ผมปิดไปเลย ปิดไปเลย ย้ำว่านะครับ อย่าปิด เอ่อ อย่าปิดตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทำงานนะครับ สองอันนี้มันจะไม่ทำงานนะครับ ขอบอกไว้เลยนะครับ ก็ถ้าทุกคนปิดตรงนี้มันก็จะไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ ก็โอเค ตรงนี้ปิดไป ปิดไปนะครับ ปิดไป ปิดไปเลยเนาะ โอเค แล้วก็ทำไงต่อ เอ่อ เราจะปิดอะไรต่อทุกคน เอ งั้นก็เอ่อสูงอีกบล็อกหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ไหนๆเราก็ไปเอาบล็อกมาแล้วนะครับ ก็สูงอีกบล็อกหนึ่งแล้วกันนะครับ คือจริงๆก็ไม่รู้ว่าเราทำตามเขาอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่นะครับ ว่าเออมันจะทำยังไงได้นะครับ เออตรงนี้เราปิดได้ไหมวะ น่าจะได้แหละ เออนะครับ ก็โอเค เออแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วปิดไปเลย แล้วก็ปิดไปเลยนะครับผมปิดไปเลยเนาะ ปึ๊บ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 ชับโอเค ปิดไปปิดไปนะครับผมปิดไป ไม่ใช่ปิดไฟนะ ปิดปิดเออปิดไปนั่นแหละเออเออปึ๊บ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 ก็เราสร้างเสร็จก็ไม่รู้ว่าจะสวยแล้วก็จะอะไรยังไงเหมือนกันนะครับผมเนี่ย ก็ มือใหม่นะครับ ก็เอ่อถ้าไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นมือใหม่อะนะครับผมก็เข้าใจด้วยแหละนะครับผม เสียงใครบีบแตรวะเฮ้ย <laughs> ใครบีบแตรหน้าบ้านวะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปิด ส่วนตรงไหนดีนะครับ เราต้องปิด ตรงไหนต่อ ปิดสัก โอเค ตรงนี้นะครับ ปิด ปิดไปเลยนะครับ ปิด ปิดไป ปิดไปนะครับผม โอเค ปิด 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 เอ้ย บล็อกพอปะเนี่ย โอ้โห แป๊บแป๊บบล็อกก็จะหมดอีกละ เอ่อ ปิดไปนะครับ ปิดไป ปิดไป เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค พอดีเลย โอ้โห เอาบล็อกหมดพอดีเลย อย่างต่อไปเราก็จะเอากระจกแปะไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็ แปะไป แปะไป แปะไปนะครับ ผมแปะไปเลย นะครับ ก็แปะไปนะครับ ประมาณนี้ โอเค อย่างต่อไปนะครับ ให้เราวางน้ำครับครับผม อะไรเนี่ย เอ่อ วางน้ำตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ ผมก็ มันก็จะเหลือแค่ตรงนี้นะครับ ผมก็เสร็จแล้วเราก็วางเป็นประตูไปนะครับ ประตูเนาะ ประตูเราวางไปตรง นี้ โอเค นี่ครับ เปิดปิดได้นะครับ ก็ เอ่อ เอาทอชปักไว้ด้วยนะครับ ผม ทอชปักไว้ โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คือมัน มันต้องมีที่สว่างด้วยเนาะ เดี๋ยวมันก็จะ ถ้ามันไม่มีที่สว่างมันก็ monster มันก็จะเกิดได้ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับผม โอเค อย่างต่อไปก็ทำอะไรต่อดีนะครับผมก็ อย่างต่อไปนะครับ ก็บล็อกหมดอีกแล้ว โอ้โห แล้วผมก็ต้องกลับไปเอาบล็อกอีกแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมขอไปเอาสักห้าชุดเลยแล้วกันนะครับ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้เอาบล็อกแล้วนะครับ ก็อีกห้าชุดนะครับ ก็โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ปิดบล็อกตรงนี้ไว้เลยนะครับ ผมปิดไปปิดไปนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเอ่อตรงนี้เราลองทดสอบโยนของตรงนี้ไปนะครับ แล้วมันจะเข้าตรงนี้ไหม เดี๋ยวขอทดสอบก่อนนะครับผม เข้า เข้าแสดงว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ก็โอเค เสร็จแล้วอย่างต่อไปนะครับ ผมก็เอาบันได ตั้งตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะวางแบบแนวเอามืดอีกแล้วแป๊บแป๊บมืดแป๊บแป๊บมืดโอ้โห ชีวิตจะบ้านะครับ ผมก็ โอเค เราจะปิดแบบเอ่อเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่าประมาณนี้แหละ โอเคนะครับผม แล้วเราก็ขุด ขุด ขุด แล้วก็ขุด ไม่ใช่ ให้ขุดประมาณนี้นะครับผมขุดไปเลย จริงๆขุดให้มันลึกไปเลยก็ได้นะครับ ก็ เค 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 เย้ ปึ๊บปึ๊บขุดให้มันลึกเลยก็ได้นะครับ ปึ๊บโอเค มานี้นะครับผมก็ขุดไปเลยนะครับขุด ขุดไปเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 ชิด เออเรามีบันไดอยู่ผมก็จะแปะบันไดตรงนี้ไว้เลยนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ เออรอก่อนเนาะ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยฟ้าผ่าน่ากลัวจังเลย ปึ๊บปึ๊บจึ๊ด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  โอเคขุดไปขุดไปครับผมคนเราก็ชิวๆอยู่แล้วเนาะ เออ ผมนึกว่าเจอ redstone โอ้โห ก็ขุดไปนะครับ ก็ขุดให้มันลึกเลยก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้พอนะครับผมเสร็จแล้วก็อย่างต่อไปนะครับ ให้เอา hopper แล้วก็กล่องมาด้วยเลยนะครับ ก็ เราจะวางในส่วนแบบนี้นะครับผมก็ วางไปเลย วางวางสิจ้า วางนะครับ แล้วก็วางวางเว้นตรงนี้หนึ่งนะ เพราะเราจะตั้ง hopper เนาะ เออ โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็วาง hopper ไปนะครับ ก็เป็นส่วนประมาณอย่างนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ เอ่อเอาจริงสิ โอ้โห ฟาร์มอ้อยแต่ลืมใส่อ้อย โอ้โห ชีวิตชักจะบ้าซะแล้วนะครับ ก็วางอ้อยนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ คือเอ่อไม่รู้ว่ามันจะโตเมื่อไหร่นะครับ ผมก็คือถ้ามันโตเนี่ย มันก็ถ้ามันใช้ได้นะ มันก็จะ เอ่อเดี๋ยวรอมันโตก่อนนะครับ ผมก็ รอไปเลยนะครับ รอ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  เอ่อแล้วเมื่อไหร่มันจะโตครับเนี่ย เอองั้นเดี๋ยวผมขอเอาอ้อยทำบะ งานอย่างนี้เลยนะครับ เฮ้ย ฟาร์มฉันต้องใช้ได้สินะ อ้าว เดี๋ยวนะ คน ว่ามันแปลกๆนะเนี่ย เอ๊ะ มันผิดพลาดตรงไหนอ่ะ เออ
Two thousand years later.
โอเคครับคนดูตอนนี้มันก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะครับว่ามันใช้ได้แล้ว ปึ๊บปึ๊บ เอ่อยังไงอะเนี่ยใช้ได้แล้วยังไงเนี่ย มันใช้ได้แล้วจริงๆนะเว้ยเชย นะครับผมก็ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวผมเอ่อตั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมก็ ยังตั้งเลยนะครับผมก็เนี่ยครับ ผมไปดูจุดแก้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอ เอ่อบอก ท้ายคลิปนะครับว่าเอ่อมันมัน ทำไมมันถึงเอ่อได้ ใช้ไม่ได้นะครับอืม มันมีบางส่วนที่ผิดพลาดไปนะครับ แต่ก็ นั่นแหละครับผมแต่ผมก็บอกนะครับ ก็ทำไมผมไม่บอกเลยก็ เซอร์ไพรส์นะครับ ผมก็จะเซอร์ไพรส์แต่เดี๋ยวนะครับผมก็นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยครับมันใช้ได้แล้วโอเค โอเคไหม โอเคยัง อ่ามันใช้ได้แล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ที่มันใช้ไม่ได้ก็เพราะว่าเอ่อผมไม่ได้ใส่ redstone ตรงนี้นะครับโลออกเลยนะ ผมไม่ได้ใส่ redstone ตรงนี้ ซึ่งมันมัน มันมันเกี่ยวกันไหมมันก็ไม่เกี่ยวหรอกครับผมแต่ว่ามันยังไม่ได้โตเต็มที่มันต้อง ฝั่งนู้นมันโตก่อนนะครับ มันถึงจะใช้งานได้นะครับ แต่ก็ เอ่อผมก็ไม่ได้ใส่เอ่อฝั่งนี้จริงๆแหละนะครับผมก็โอเค เอ่อก็ได้เอ่อตอนนี้ก็ใส่แล้วนะครับ แสดงว่าฟาร์มเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมเอ่อโอเค ก็เอ่อที่เหลือก็คือ เราจะต้อง เอ เอฟ เค อย่างเดียวนะครับ ก็ อยู่ที่เราแล้วแหละว่าจะ เอ เอฟ เค เอ่อนานหรือ แป๊บเดียวก็ถ้านานก็จะได้เยอะนะครับ ก็โอเค นะครับ อืม โอเคนะครับผมก็เอ่อ ตอนนี้ก็ คือถ้าอยากให้สวยกว่านี้ก็แปะกระจกไว้เลยก็ได้นะครับ ก็แปะกระจกไว้ประมาณนี้นะครับ ให้เราลงไปได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าตุด ตุดทุยอะไรเนี้ย ไม่ใช่ว่าจะติดหัวนะครับผมก็ เออเดี๋ยวขอวางบันไดด้วยเลยดีกว่านะครับผมก็ วางบันไดไปเลย วางไปเลย วางไปเลยโอ้ย วางไปเลยครับผมวางไปเลยปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ